สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเห็ดเข็มทองผัดหมูสามชั้นอร่อยๆกันค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วใส่กระเทียมลงไป ถ้าชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกลงไปด้วยก็ได้นะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมก็ใส่หมูสามชั้นเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นหมูสามชั้นสไลด์ ซื้อที่เขาสไลด์มาแล้วสะดวกมากเลยค่ะ ผัดไปมาแล้วปรุงเครื่องปรุงได้เลยนะคะ เครื่องปรุงก็มีเพียงน้ำมันหอย ซอสปรุงรสและน้ำตาลทรายสำหรับเมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ใช้หมูประมาณ 2-3 ขีดก็จะได้ 1 จานพอดีนะคะ เกือบลืมใส่น้ำตาลทราย พอหมูเริ่มสุกใส่เห็ดเข็มทองลงไป เห็ดเข็มทองนอกจากจะอร่อยแล้วยังได้ประโยชน์อีกด้วยนะคะ ในเห็ดเข็มทองมีกากใยเยอะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีขึ้น ลดการสะสมไขมันส่วนเกินต่างๆ และที่สำคัญมีแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักเลยนะคะ พอเห็ดเริ่มสุกเราก็ชิมรสชาติดูก่อนค่ะ พอปรุงรสตามที่เราชอบแล้วสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ คนไปมาพอต้นหอมสลดก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ เห็ดเข็มทองผัดหมูสามชั้น อร่อยๆและได้ประโยชน์ลองไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ